ส่วนวันนี้แนะนำหุ้นอะไรนะครับ ตัวแรกผมดูตัวของ CPALL นะครับ ก็เป็นหนึ่งในตัวหนึ่งเหมือนกันที่ได้ Fund Flow ค่อนข้างเยอะ อันดับสองเลยนะ ถ้าดูจาก Holding ปลายปีที่แล้วนะครับ ก็หุ้น Big Cap เนี่ยจริงๆผมว่าได้หมดแหละ แล้วราคาหุ้นเนี่ยสร้างฐานแถวๆห้าสิบ บาทละบวกลบแถวๆนี้ จริงๆ ช่วงที่ผ่านมาถ้าเล่น trading เนี่ยห้าสิบ ขึ้นไป ห้าสิบ ห้าสิบสองนี่ก็ได้หลายรอบเหมือนกัน เพราะว่ามันมันเป็นเริ่มการ sideway แถวๆนี้แล้วนะครับ
อืม
แต่ถามว่า upside มีเยอะไหมผมว่ามันมีเยอะนะ ถ้าตลาดหุ้นไทยฟื้น
อืม
ถ้าเพราะตลาดหุ้นไทยฟื้นเนี่ย ยังไงตัวนี้มาด้วยแน่นอนอยู่แล้วนะครับ มันเป็นตัวที่ต้องต้องซื้ออ่ะเหมือนเป็น proxy คล้ายๆ K-Bank อ่ะถ้าถ้าฝรั่งจะเข้าหุ้นไทยจริงๆอ่ะ CPALL มันต้องอยู่ในพอร์ตนะครับ
และอีกอย่างก็คือเป็นช่วงนี้ต้องยอมรับว่า domestic play ที่เน้น domestic เนี่ยจะจะดูน่าสนใจมากกว่าหุ้นส่งออกอย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็ถึงแม้ตัวนี้จะมีเรื่องของท่องเที่ยวเอี่ยวมานิดนึงก็ประมาณสัก สิบ กว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วท่องเที่ยวคือมันไม่ได้หายไปหมดนะ มันไม่เหมือนตอนโควิดนะนักท่องเที่ยวแค่ไม่โต ช่วงนี้ก็จะไม่โต แต่ว่าก็ประมาณสัก สามสิบ กว่าล้านเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างเยอะอยู่ ก็เท่ากับว่าภาพรวมๆเนี่ยมันไม่ได้โดนกระทบจากที่ท่องเที่ยวเอ่อไม่โตแต่การถือว่าปี year on year มันก็ยังค่อนข้างโอเค แล้วก็พอเป็น domestic play ด้วยตัวนี้ก็เลยเป็นตัวที่นึกถึงตัวแรกๆเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ ผมว่าควรจะมีพวก consumer แล้วก็ domestic play ในพอร์ตนะครับท่ามกลางความเสี่ยงภาษีแบบนี้กำไรก็ยังโตดีนะพี่มนต์เราประเมินปี
อืม ใช่ อืม
สองพันยี่สิบห้าเนี่ยกำไรทั้งปี สองหมื่นหกพัน ล้าน เพิ่มขึ้นเกือบ สิบสองเปอร์เซ็นต์ year on year ก็ forward พี อี เหลือ สิบเจ็ด เท่านะครับ เคยเทรดกันนะสามสิบสี่สิบเท่านะพี
<chuckles> ใช่
อี แต่ก่อนนะครับสำหรับ CPALL แต่ตอนนั้นจะเป็นช่วงขยายสาขาได้อยู่
อย่าง growth เยอะ
ใช่ยัง growth อยู่ ตอนนี้ก็สาขาก็เริ่มอิ่มตัวแล้วแหละ แต่เหมือนเป็น cash flow making machine แล้วอะเป็น
ๆอืมใช่
เป็นบริษัทเน้นสร้างกระแสเงินสดแล้ว เพราะกระแสเงินสดมันดีมากนะ ตัว cash cycle ติดลบอะคือดีมากนะ
เพราะ เขาเขารับเป็นเงินสดจริงๆ
cash cycle ใช่ครับ
แล้วก็อีกนิดนึงก็คือเรื่อง ซี พี Xtra ที่ถือเนี่ยปีปีสองปีก่อนก็มีประเด็นเรื่องที่ไปซื้อ Lotus แล้วก็เคลียร์ทุกอย่างยังไม่ค่อยลงตัวก็เป็น overhang มาตอนนี้คือทุกอย่างมันจบละ
ครับ
แล้วก็ ซี พี Xtra อยู่ในช่วงที่เรียกว่าเขาเรียกอะไรเหมือนกับจัดฐานตัวเองเรียบร้อยแล้วกำลังช่วงจะไปต่อละก็น่าจะเป็นอานิสงส์บวกให้กับ CPALL ได้อีกในช่วงอนาคตนะครับก็ทุกอย่างมันดูค่อนข้างเข้าที่เข้าทางมากขึ้นแล้ว
ครับ อันนี้ผมผมย้ำนิดนึงเผื่อใครไม่ค่อยคุ้นชินกับตัว ratio ทางการเงินนะตัวไอ้
อืม
cash conversion cycle ติดลบนี่คือดีนะครับไอ้ที่ผมพูดติดลบนี่คือดี เพราะว่าหนึ่งก็คือรับเงินสดมาก่อน แต่ว่าจ่ายเงินให้ซัพพลายเออร์คือคนเอาของมาฝากเนี่ย
อืม
ได้ค่า จี พี ได้ค่าอะไรได้เงินเข้ามาเลย
ใช่
แต่กว่าจะไปจ่ายคนที่มาฝากขายอ่ะอีกตั้งเป็นเดือน
เดือนสองเดือน
นะใช่เดือนสองเดือนก็เลยทำให้ตัวไอ้ conversion cash cycle มันติดลบนะครับเพราะในสมการเนี่ยมันจะมาเอาตัวของ
อืม
account payable มาลบนะครับถ้าติดลบเนี่ยคือดีมากนะครับ
อืม
ก็ถือว่า positive นะฮะตัว CPALL ตัวโมเดลก็ค่อนข้างดีก็ราคาเหมาะสมซื้ออยู่ที่ แปดสิบสี่ บาท upside ค่อนข้างเยอะประเด็นที่ อี เอส จี ประเด็น อี เอส จี ที่กังวลในปีที่แล้วเนี่ยผมว่าลืมไปหมดแล้วนะครับไม่ได้เป็นประเด็นละ
อืม
ส่วนอีกตัวหนึ่งก็ก่อนพรุ่งนี้กนง.ประชุมนะครับ ผมว่าเป็นอีกวันหนึ่งที่มาย้ำเรื่อง underweight แล้วกันนะครับ
<chuckles>
แล้วคนที่ sensitive กับตัวดอกเบี้ยขาลงที่สุดเนี่ยก็จะเป็น BBL นะครับ
อืม
ก็ตอนนี้ยังมีเวลานะ สวิตช์ไปตัว Finance ได้นะครับ ก็ตัวของ Finance ก็ชอบที่สุด เอ็ม ที ซี นะครับ แต่อันนี้อาจจะเหมาะกับคนที่กล้า bet นิดนึงแล้วกันถ้าจะถ้าจะเล่นเป็น
อืม
trading ก็คือซื้อ เอ็ม ที ซี ก่อนหนึ่งวัน แล้วดูว่าพรุ่งนี้ลดไหม เพราะถ้าเกิดลดจริงเนี่ยผมว่าหุ้นหุ้นก็เล่นไปได้อีกช็อตหนึ่ง
อืม ใช่
แต่ถ้าไม่ลดร่วงลงมาช็อตหนึ่งถามว่าถือไปอีกถือไปอีกปีหนึ่งเนี่ย ผมว่าก็ก็ยังโอเคอยู่ เพราะว่าถึงแม้รอบนี้ไม่ลดรอบหน้าผมว่าก็ลดอยู่ดี
อืม ใช่
นะครับ แค่ว่ามันเลื่อนไปเท่านั้นนะครับ
อืม
ก็ยาวๆเนี่ยเทรนด์มันยังเป็น underweight bank แล้วก็ไปเล่นกลุ่ม finance อยู่ดี อีกอันหนึ่งคือโรงไฟฟ้านะครับ ก็จะเป็นตัว Gulf ด้วยก็ได้นะครับ หรือว่า EGCO แล้วก็เอ่อตัวของ BBL เนี่ยถึงแม้ Price to book มันต่ำเนี่ย แต่ว่า potential ของ เอ็น พี แอล แล้วก็ นิม ที่มันหดตัวลงเนี่ย มันก็ไม่น่าจะทำให้ตลาด re-rating ระดับ Price to book ขึ้นมาได้เท่าไหร่นะครับ
อืม
ก็แนะนำเป็นแค่ถือนะครับ ราคาเหมาะสม หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด บาทครับ
อย่าลืมลดดอกเบี้ยเนี่ยที่เขาเริ่มเก็งกันในตลาดคือลดมากกว่า สองสาม ครั้งด้วยนะ คือมันไม่ใช่ลดแค่ครั้งเดียว ก็ potential อนาคตกลุ่มแบงก์ก็เลยค่อนข้างดู pressure อยู่ได้เดี๋ยวเข้าสู่ paper นะครับ ก็เป็นตัว preview GFPT นะครับ กลุ่ม food ช่วงนี้ก็ outperform กันอย่างที่เห็นเห็นเนี่ยก็เชื่อว่ากำไรไตรมาสหนึ่งเนี่ยตัวนี้ก็จะดีด้วยนะครับ ก็ถือว่าดีกว่าที่เราเคยคาดไว้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ก็กำไรไตรมาสหนึ่งน่าจะประมาณที่ ห้าร้อยห้าสิบ ล้านนี่ก็โตขึ้น year on year แล้วก็ค่อนข้างเยอะ คิว ออน คิว รายได้รวมก็ดีขึ้นนะครับ year on year แต่ลดลงนิดนึง คิว ออน คิว อย่างไรก็ตามราคาไก่ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ ก็ก็เรียกว่าดีโตขึ้นในทั้ง year on year คิว ออน คิว นะครับ ธุรกิจฟาร์มก็ทรงตัวนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้มีประเด็นอะไร แต่ว่าเรื่องของส่งออกเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างดีเหมือนกัน ตัว margin เนี่ยก็ลดเพิ่มขึ้นนะครับ จากต้นทุนของอาหารสัตว์ที่มันลดลงที่เราก็พูดกันมาตลอดนะครับ พวกข้าวโพดถั่วเหลืองอะไรต่างๆ ก็เป็นประเด็นที่ทำให้ margin เพิ่มขึ้นเป็น สิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับ แนวโน้มไตรมาสสองก็ยังดีต่อเนื่องอยู่ด้วย เพราะว่าเรื่องของปริมาณส่งออกก็ยังดี ราคาไก่ก็ยังยืนตัวอยู่ได้ สี่สิบ บาทขึ้นไปนะครับ แล้วก็เรื่องของต้นทุนวัตถุดิบเนี่ยมันก็ยังอยู่ในระดับต่ำอยู่ งั้นภาพรวมของที่เกิดขึ้นในไตรมาสที่หนึ่งเนี่ย ไตรมาสสองก็น่าจะยัง repeat ได้ต่อ ก็ถือว่ากลุ่ม food ช่วงนี้ค่อนข้างโดดเด่น ตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งนะครับที่ที่โดดเด่นขึ้นมาเหมือนกัน ก็ยังแนะนำซื้อนะครับ เป้าหมายราคา สิบเอ็ดจุดสี่ นะครับอีกตัวเป็น SNNP นะครับ ตัวนี้ก็หายไปนานเหมือนกัน ก็มาอัปเดตกันนิดหน่อยละกัน preview ไตรมาสที่หนึ่งเนี่ยกำไรที่ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ล้านนะครับ โตขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็นิดนึง คิว ออน คิว นะครับ มา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ รายได้นี่ก็ เอ่อ โตขึ้นนะครับ year on year สี่เปอร์เซ็นต์ แต่ก็ลดลง Q on Q สัดส่วนยอดขายตอนนี้ ในประเทศก็ยังเยอะอยู่นะครับ ประมาณสัก แปดสิบ ต่างประเทศก็ ยี่สิบ ในประเทศเนี่ยค่อนข้างโอเคนะครับ เติบโตได้ สอง หลัก แต่ว่าการตัวส่งออกเนี่ยลดลงทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q หลักๆก็จะเป็นเวียดนามนะครับ เพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้เขาจะมีปัญหาเรื่องของ distributor ก็กำลังอยู่ในช่วงของการเรียกว่าจัดการแล้วก็ทำทำทุกอย่างให้เข้าที่เข้าทางมากขึ้นน่าจะเห็นได้ในช่วงไตรมาสสองข้างหน้านี้นะครับ ก็เรียกว่าไตรมาสหนึ่งก็จะมีประเด็นตรงนี้ที่ที่เกิดขึ้นนะครับ ว่าทำให้ส่งออกเนี่ยลดลง Margin ก็อยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดเก้า ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับ เพิ่มขึ้นนิดหน่อย year on year ก็จะเป็นเรื่องของ snack ที่มี Margin สูงเนี่ยก็ยังยังเป็นการที่ขายได้ดีอยู่มากกว่ากลุ่มเครื่องดื่ม ก็ยังแนะนำซื้อนะครับ เป้าหมายราคาที่ สิบสี่จุดสาม นะครับ แล้วจริงๆมันมีอีกตัวหนึ่งเป็น preview ของ พี อาร์ เอ็ม พอดี พี อาร์ เอ็ม เป็นตัวที่เราชอบเป็นห่านทองคำของไบร์ทนะ
อืม
ก็ก็ preview ออกมาแต่ว่า paper ทำสไลด์ไม่ทันก็พูดคร่าวๆให้ฟังแล้วกันว่าก็คาดว่ากำไรไตรมาสที่หนึ่งเนี่ยจะอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ ล้านนะครับ ก็เพิ่มขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ Q on Q แต่ลดลง year on year โทษนะครับ เพราะว่าเขามีตัวเรือที่ที่ไป หายไปในช่วงไตรมาสหนึ่งอยู่นะครับ อันนี้ก็ ภาพภาพรวมเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้เซอร์ไพรส์อะไรนะครับ ก็เป็นไปตามคาด แล้วก็เรือที่เขาไปซ่อมไปตกแต่งอะไรต่างๆเนี่ยมันจะเข้ามาในไตรมาสสองก็น่าจะทำให้ไตรมาสสองเนี่ยทุกอย่างดูดีขึ้นนะครับ ก็ยังแนะนำซื้อนะครับ เป้าหมายราคาก็คือ สิบ บาทเหมือนเดิมนะครับตัวนี้
ครับ มีคำถามเข้ามาว่าถ้าเกษียณอายุมา ห้า ปีแล้ว และโอน แอล ที เอฟ ไปเป็น ที เอส จี เอ็กซ์ ใหม่ที่เรียนไปเมื่อกี้นะครับ สามารถถอนคืนก่อนเงื่อนไขได้ไหมนะครับ คำตอบก็คือได้ครับ เพราะว่าสิทธิ์ในการขายหรือสิทธิ์จะทำอะไรกับหน่วยลงทุนเนี่ย นักลงทุนมีสิทธิ์ทำได้หมดเลยนะครับ เพียงแต่ว่า อ่า เงื่อนไขที่คุยกันตอนแรกอ่ะ คือเราได้ลดหย่อนภาษีอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
เราก็ต้องคืนให้รัฐบาลด้วย ซึ่งเวลาคิดย้อนเนี่ย เข้าใจว่าก็จะมี เอ่อ เรื่องภาษีนะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือขายได้ แต่ว่าที่ลดไปเนี่ยก็ต้องไปคืนเงินเขานะครับ ทางรัฐบาลที่เราขอลดไปในปีนั้นนะครับ
อืม
เขาไม่ได้บังคับล็อกในขณะที่ว่าเราขายไม่ได้นะฮะถ้าสมมุติฉุกเฉินจริงๆเนี่ย
อืม
ก็ขายได้ครับผม ก็จะจะมีเงื่อนไขตรงนั้น
แต่ต้อง แต่ต้องคืนตัวภาษีที่ได้รับไปด้วย แล้วก็ไม่รู้ไม่แน่ใจมีเรื่องค่าปรับหรือเปล่า อันนี้ต้องติดต่อทาง
คิด คิดว่ามีครับ
กองทุนว่าว่าเกิดอะไร
ตัว ตัวภาษี ใช่
ใช่ว่าต้องต้องจ่ายอะไรยังไงนะครับ แต่ว่าไม่ได้หมายถึงว่าห้ามขายนะ แต่ว่าขายแล้วต้องคืนสิทธิที่ได้มาเท่านั้นเอง
ครับ ผมคิดว่ามีค่าปรับ เพราะว่า มูลค่าของเงินตามเวลา เขาต้องคิดดอกเบี้ยเราย้อนหลังแน่นอนไม่งั้นทุกคนก็จะทำแบบนี้ <chuckles> ผมก็จะได้เงินมาก่อน
เป็นไปได้ อืม
แล้วเอาเงินไปลงทุนอะไรแบบนี้นะฮะ
<chuckles> โอเค
ก็ เอ่อ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่แนะนำนะครับ ถ้า ถ้าเกิด เอ่อ มีความจำเป็นต้องใช้และไม่แน่ใจเนี่ย
อืม
นะครับ แต่ไม่ เขาไม่ได้บังคับว่าห้ามขายนะครับอันนี้ต้องบอกก่อน
อืม ครับ ได้งั้นเดี๋ยวเราเจอกับ พี่วัดกันเลยเนาะ เดี๋ยวรอพี่วัดสักครู่นะครับ